ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณกวีตลาดหุ้นไทยค่ะคือในช่วงเช้าเท่าที่รายการได้เกาะติดสถานการณ์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาติดลบไป 12 จุดและในช่วงตอนนี้ก็
ครับ
rebound มายืนที่ระดับ 1,524 จุดปิดลบที่ 2 จุดนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์นี้คุณกวีมองทางของตลาดเป็นยังไงคะ
ครับ ผมว่าจริงๆตลาด น่าจะมีแนวโน้มที่ sideway up ขึ้นได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันอาจจะเจอการแกว่งระหว่างทางบ้าง
ค่ะ
อย่างเช่นในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนกำลังจับตามองสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะตัดสินใจเรื่องของการลดดอกเบี้ย
ค่ะ
เราเห็นหลายๆประเทศนะครับ อย่างเช่นอินโดนีเซียเกาหลีใต้เนี่ยมีการประชุมนโยบายดอกเบี้ยแล้วก็ปรากฏว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีโฟลว์ต่างประเทศเนี่ยกลับเข้าไปในประเทศเหล่านั้นแล้วนะครับเพราะว่าคลายความกังวล
นั่นคือปัจจัยต่างประเทศที่เกิดขึ้นณขณะนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านสถานการณ์ในส่วนของปัจจัยที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยคือ sideway แต่ว่าเป็น sideway up ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่า ถ้าผ่าน
ค่ะ
วันที่ 20 กุมภาได้ที่เป็นวันประชุมนโยบายของธนาคารในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความกังวลเรื่องของการ อ่อนค่าของอาการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่แบงก์ชาติอาจจะออกมาปกป้องค่าเงินบาทเนี่ยก็จะลดลงนะครับก็น่าจะหนุน
ถ้างั้นเทรนด์ที่คุณพูดถึงทั้งหมดนี้
เงินจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะคุณกวีสิ่งที่คุณพูดถึงก็คือข้อมูลข่าวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นะคะถ้าอย่างนั้นเองในช่วงต่อจากนี้คุณให้
ครับ
รูปแบบของตัวดัชนีไทยดัชนีหุ้นไทยน่าจะเป็นในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะตัวเลขที่เกิดขึ้นนะคะ
ผมคิดว่าตลาดน่าจะยังมีลุ้นนะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปที่แถวประมาณ 1,550 ได้อยู่
1,550 จุดนะคะ
ครับผมในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า
อ๋อ 1-2 สัปดาห์นะคะ
ครับผมแล้วก็ถ้าจะมีแกว่งบ้างเนี่ยผมคิดว่า แนวรับจะอยู่แถวๆประมาณ 1,490 ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ผมคิดว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่ครับ
อ๋อค่ะทีนี้มันจะมีข้อมูลที่เกิดขึ้นในกระดานหุ้นไทยเวลานี้นาทีนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณกวีนั่นก็คือบริษัทการบินไทยหรือว่าไทยอินเตอร์ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบสัปดาห์นี้สูงสุดในวันนี้นะคะคุณกวีมองหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรคะ
ผมคิดว่ามันเป็นหุ้น laggard ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าหุ้นในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวหลายๆตัวนะครับในโรงพยาบาลหรือว่าในตัวธุรกิจโรงแรมหรือว่าในตัวสายการบินอย่าง
ค่ะ
AAV ก็ปรับตัวเพิ่มแล้ว
ค่ะ
แม้กระทั่งเดินเรือเองปรับขึ้นมาเลยนะครับในแง่ของกลุ่มขนส่ง
ค่ะ
ผมคิดว่า AOT เองก็ขึ้นมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการบินไทยก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาอยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ รู้ตัวช้าจังเลย
แล้วก็ใช่ครับเพราะว่ากำไรในไตรมาส
ค่ะ
4ไตรมาส 1เขาก็น่าจะดีอะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวเยอะ ก็เลยทำให้ตลาดเริ่มกลับมามองตัวนี้มากขึ้นเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
laggard คือคนอื่นเขาขึ้นแต่ตัวเองเนี่ยเพิ่งจะมาขึ้น
ค่ะแต่จำ
ก็ดูแนวโน้มแล้วการบินไทยก็น่าจะยังคงมีแนวโน้มที่ขึ้นไปได้ต่อนะครับเพราะว่าถ้าดูจากกราฟขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ ค่ะ
แนวต้านเนี่ยแถวแถว อาจจะขึ้นไปได้ถึงประมาณ27 บาท28 บาทเลยครับ
เพราะจำได้หุ้นตัวนี้คุณกวีเคยแนะนำเกือบ1 เดือนที่ผ่านมากับหลายๆช่องที่ดิฉันติดตามอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะหุ้นการบินไทยตอนนั้นอยู่บริเวณประมาณ22 บาทตอนนี้ 25 บาท
ใช่ ใช่ครับ
คุณกวียังจะให้นักลงทุนถือหุ้นการบินไทยต่อเนื่องกันหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่ายังมีคือด้วยมูลค่าการซื้อขายที่เข้ามาแล้วผมคิดว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยในไตรมาสที่1เนี่ยน่าจะเริ่มดูดีขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ถัดไปแถวประมาณ28 บาทเพราะฉะนั้นใครที่มีอยู่ก็ถือได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีเนี่ย
เพราะคุณกวีให้ตอน 22จำได้
และอยากจะเข้าไปเก็งกำไรผมคิดว่าเข้าได้นะครับแต่ว่าอยากจะให้มีจุด stop ไว้นิดนึงนะครับคือถ้าหลุดจาก
ค่ะ
23.5 บาทลงมาเนี่ยอาจจะต้องไปใช้เป็นจุด stop loss ครับ
อ๋อเพราะว่าจำได้ดิฉันตามข้อมูลคุณกวีอ่ะ
ในแง่การเก็งกำไรแต่โดยมุมแล้วผมคิดว่าน่าจะยังขึ้นได้อยู่
คุณกวีให้มาเกือบเดือนแล้วตัวเนี้ย
ครับผมใช่ครับ
<laughs>
ก็คิดว่ายังขึ้นได้อยู่ครับผมว่า
อ๋อยังขึ้นได้อยู่
ยังน่าสนใจอยู่
ค่ะค่ะ
สำหรับตัวการบินไทย
แล้วก็ข้อมูลที่เกิดขึ้นสำหรับจากกสิกรไทยนะคะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการแนะนำหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนยังไงอีกคะ
ครับ จริงๆช่วงนี้เราจะพยายามจะแนะนำหุ้นที่ค่อนข้าง laggard นะครับแล้วก็
ค่ะ
defensive หน่อยหนึ่ง แล้วก็หรือถ้าเป็นหุ้นในแง่ของการเก็งกำไรก็พยายามจะมองที่หุ้นที่ turnaround ขึ้นมาได้แล้วก็ราคายังไม่แพงนะครับคือ
ค่ะ
PE ต่ำซึ่งตอนนี้เรามองอยู่ตัวหนึ่งหรือ2ตัวนะครับตัวหนึ่งก็คือตัว TCAP
อ๋อ TCAP นี่ก็ขึ้นมาประมาณ3
นะฮะ
วันแล้วนะคะ
ใช่ครับจริงๆ TCAP เนี่ยถ้าดูเทคนิคเนี่ยเบรกแนวต้านระยะยาวขึ้นมาเลยนะครับซึ่งเป็นแนวต้านอรหันต์ที่ผ่านมาไม่ยอมผ่านหลายครั้งละ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาผ่านเลยดีกว่าในแง่ของแนวต้านซึ่งถ้ามองในแง่ของเทคนิคเนี่ยถือว่าตรงนี้เป็นการเบรกที่สำคัญมากสำหรับตัวธนาชาติ แล้วก็เราก็มองว่าผลประกอบการไตรมาสที่1นะครับที่จะประกาศเนี่ยก็จะได้รับผลดีจากเรื่องของยอดสินเชื่อเช่าซื้อที่จะโตตามรถคันแรก นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เป็นบวกสำหรับตัว TCAP เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าในแง่ของพื้นฐานเองแล้วก็มีเงินปันผลที่จะจ่ายด้วยราคาไม่แพงจนเกินไปเชื่อไหมครับวันนี้เราซื้อขายกันที่ Price to Book Value ต่ำกว่า1เท่านะครับสำหรับตัว TCAP ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นในสถานะของธนาคารในระดับนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจ
ค่ะ Book Value เท่าไหร่คะ
Book Value อยู่ประมาณเกือบ50 บาทครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับจริงๆเป็น Book Value ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขามีกำไรจากการขายธนชาติ ประกันชีวิตออกไป
ประกันชีวิตค่ะ
ซึ่งไตรมาสที่1เนี่ยก็จะยิ่งกำไรมหาศาลเลยเพราะว่าเขาจะมีกำไรจากการขายธนาชาติประกันภัยเนี่ยเอาประกันชีวิตเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นพอ 5,000 กว่าล้านนี่มันรวมปุ๊บเนี่ยไอ้มูลค่าทางบัญชีมันก็ขึ้นไปเกือบ50 บาท
ค่ะ อ๋อแล้วทำไมเขาเทรดต่ำกว่า book เพราะอะไรหุ้นตัวนี้ค่ะ
จริงๆที่เขาเทรดต่ำกว่า book ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีความกังวลเรื่องการเพิ่มทุนครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนมองว่าตัว TCAP เนี่ยจะมีปัญหาว่าเอ๊ะเขามีเงินทุนน้อยเมื่อเทียบกับธนาคารอื่นๆแต่วันนี้ปัญหาเนี่ยได้แก้ไปแล้วเพราะว่าเขาขายธุรกิจประกันชีวิตไปแล้วแล้วก็ได้เงินเข้ามาเงินตรงนี้ครับที่ได้เข้ามาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มส่วนทุนของเขาอะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัว
อ๋ออ๋อใช่ใช่ ค่ะ อืม ว้าว ค่ะ
TCAP เองก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของความกังวลเรื่องการเพิ่มทุนมันก็เลยเป็นเหตุผลเนี่ยนะครับที่ว่าทำไมตัวนี้ถึงได้เบรกแนวต้านระยะยาวขึ้นมาได้ก็ด้วยประเด็นนี้ แล้วก็ถ้าแนวโน้มจะขึ้นไปที่แถวประมาณ50 บาทที่เป็น book value ถ้าดูจากเทคนิคแล้วมันก็เป็นไปได้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ TCAP สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆที่คุณกวีได้พูดถึงนะคะ
ครับ คือจริงๆแล้วแนวต้านหลักๆเลยอีกหนึ่งแนวต้านที่อยู่แถวประมาณ48 บาท
ว้าว
นะครับซึ่งก็จะมีอัพไซด์จากนี้เนี่ยประมาณ5 บาทซึ่งก็อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอด ชอบมากเลยหุ้นตัวนี้
ครับ
ค่ะแล้วมีตัวอื่นไหมคะคุณกวีคะ
จริงๆก็จะมีตัวหนึ่งเป็นหุ้น turnaround นะครับคือตัว MK
มั่นคงเคหะ
นะครับไม่ใช่ จับมั่นคงการเคหะไม่ใช่ MK สุกี้นะครับยังไม่ได้เข้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
จริงๆตัวนี้ที่เรามองในแง่ของตัว MK เองเนี่ยตอนนี้เทรดต่ำกว่า book นะครับเชื่อไหมครับตอนนี้เขาสื่อตัวนี้ผมเน้นหุ้นต่ำกว่า book ครับเพราะว่าถูก
ค่ะ safety หน่อย
ตอนนี้เขาเทรดกันที่ 4.7 นะครับแต่ book value เขาอยู่ที่ 5.7 นะครับ
ค่ะ
ที่เขาเทรดต่ำกว่า book เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือขาดทุนว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้เนี่ยตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของหลายๆบริษัทดีขึ้นรวมถึง MK ด้วยเริ่มขายบ้านมากขึ้นได้มีการโอนได้แล้วก็ก็จะมีการโอนบ้านมากขึ้น
ค่ะ
น่าจะทำให้เขาสามารถขึ้นไปซื้อขายแถว book value ได้ซึ่งผมมองเอาแค่เป้าแรกๆผมคิดว่า5บาทก็น่าจะถึงแต่ถ้าเราเอาเวอร์ขึ้นไปนิดนึงเนี่ยก็คือ book value ของเขาอยู่ประมาณ 5.7 ไตรมาสหนึ่งกำไรของเขาจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็จะไล่ไปเรื่อยจนถึงไตรมาสที่4อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
story ที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ PE ของเขาก็อยู่ประมาณแค่8เท่าเอง
8 เท่าของกลุ่มนะคะ
นะครับ ใช่และอย่างน้อยผมคิดว่าเราซื้อนะต่ำกว่า
กลุ่มนี้เท่าไหร่คะตอนนี้
book เนี่ยเราก็ผลประกอบการที่เริ่มฟื้นตัวแล้วมีกำไรเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงเกินไปในการที่จะซื้อหุ้นตัวนี้
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ FPE ของกลุ่มของเขาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตัวไหนนะครับตัว
ตัว MK ค่ะ
อะไรตัวคำถามคือ
MK ค่ะ
ฮัลโหล
ตัว MK นะคะ
ค่ะ
บุ๊กประมาณเท่าไหร่กลุ่มของเขานะคะ
อ๋อ book 5.7 ครับ
ค่ะ 5.7 นะคะ
ใช่ครับแต่ถ้า price to book ของหุ้นในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ2เท่าครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องไปดูครับเพราะว่าจริงๆตัวดีๆของเขาตัวอื่นๆดีพวก
มันคนละแบบกัน
AP พวกอะไรพวกนี้เขากำไรของเขาดีอยู่แล้วแต่
ค่ะ
MK กำไรเพิ่งฟื้นตัวเพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆค่อยๆปรับขึ้นไปที่ book value ก่อนผมคิดว่าเอาแค่เป้า book value อย่างเดียวเรา ก็ได้เยอะแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะแล้วในส่วนของทางด้าน เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนทางด้าน
ครับ
กสิกรไทยคุณพเดิมภพเคยแนะนำหุ้น TGI นะคะซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มกระเบื้องนะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
คุณกวีพอมีแนวรับแนวต้านเพราะกลุ่มนี้มาแรงจริงๆในสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ครับจริงๆกลุ่มนี้มาตามเทรนด์ของโปรเจกต์ใหญ่ๆของรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มรากหญ้าที่ฟื้นตัวด้วยจริงๆ
ค่ะ
TGCI คือกระเบื้องของคัมพาน่า
อ๋อคัมพาน่าเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าในแง่ของกระเบื้องในแง่ของสุขภัณฑ์เนี่ยผมคิดว่ายังขายได้ตามการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามกลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยภาพรวมแนวรับจะอยู่แถวประมาณ 5.20 บาทนะครับ
ค่ะ
จริงๆใช้ 5.20 บาทเป็นจุด stop loss ก็ได้ในแง่ของการเก็งกำไร
ค่ะ
แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 5.85 นะครับถ้าทะลุได้เนี่ยเราอาจจะขึ้นไปเห็น6บาทหรือสูงกว่านั้นครับในแง่ของตัว TGCI ครับ
อ๋อก็เป็นราคาไฮของเขา 5.85 บาทนะคะสำหรับในส่วนของ TGCI
ใช่ครับใช่ ซึ่งต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ครับ
อืมค่ะค่ะ
ถึงจะวิ่งขึ้นไปถึงเลข6ได้
โอ้โหมากันหมด UMI RCI TGI
ใช่
ครบ
ครับผมคือหุ้นกันให้หุ้นกลุ่มอสังหากับกลุ่มวัสดุก่อสร้างตัวเล็กๆเนี่ยจะเป็นตัวที่นำแล้วก็ถ้าบอกกันตามตรงจริงๆหุ้นหลายๆตัว
ค่ะ
PE ก็ไม่ได้แพงนะครับ
ค่ะ สุดยอดแต่มันลุ้นหุ้นของคุณกวี TCAP กับในส่วนของมั่นคงนะคะ
TCAP ใช่ครับ กับตัวใช่ครับตัว MK ครับ
ชอบมากเลยชอบ TCAP ที่สุดในโลกเลย
<laughs> สตอรี่ดูดีใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
เห็นด้วยครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ